สำนักงานกศน.จังหวัดจันทบุรี จัดประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดจันทบุรี เพื่อรายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการประชุม ในการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่หนึ่งของปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนำเสนอแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งรับฟังข้อคิดเห็นของคณะกรรมการ เพื่อพัฒนาและขับเคลื่อนงานกศน.ร่วมกัน จึงได้จัดทำรายงานผลการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจบการศึกษาของนักศึกษาและผลทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบ เอ็น เน็ต ผ่านเกณฑ์การประเมินส่วนราชการตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของสำนักงานปลัดกระทรวงสี่ภาคเรียน เพื่อเปรียบเทียบตัวชี้วัดเชิงคุณภาพและการพัฒนานักศึกษาให้มีองค์ความรู้ตามหลักเกณฑ์มาตรฐาน พร้อมทั้งรายงานให้คณะกรรมการส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดจันทบุรี ได้ทราบถึงตัวชี้วัดเชิงคุณภาพในการพัฒนางานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยผลงานการศึกษาขั้นพื้นฐานรายงาน สาม ภาคเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานกศน.จังหวัดจันทบุรีจัดการเรียนการสอน ภายใต้หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ในการยกระดับการศึกษาให้กับประชาชน โดยมีข้อมูลจำนวนผู้เรียน ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประถมศึกษา สามร้อยสามสิบสอง คน มัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน มัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด คน รวม สามพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด คน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประถมศึกษา สามร้อยแปด คน มัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน มัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด คน รวม สามพันสองร้อยแปดสิบห้า คน ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประถมศึกษา สองร้อยสามสิบเจ็ด คน มัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน มัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า คน รวม สามพันสองร้อยสิบเจ็ด คน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประถมศึกษา สองร้อยเจ็ด คน มัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน มัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน รวม สามพันสามสิบห้า คน